สวัสดีครับ FC ป๋าอำนาจลำเพลิน OFFICIAL FC สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านครับ โอ้มื้อนี้ อากาศยามดีแล้วครับ หลังจากเมื่อกี้ เข้าไปเบิ่ง ทีมงานอาจารย์ดนตรีขึ้นซ้อมมื้อแรกครับมื้อนี้ คุณนะครับพาคุณนายกับลูกสาวเพิ่นมาย่างตลาด ชุบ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  นี่แหละครับ ตลาดโกสุมพิสัยครับมื้อนี้บรรยากาศแลงๆ ของพี่น้อง ย่า ย่า นี่แหละครับ พากันมายังตลาดครับพี่น้องตลาด เขาเรียกตลาดอะไรแม่
ตลาดถนนคนเดิน
ตลาดถนนคนเดินอำเภอโกสุมพิสัยครับ ว่าได้มายังจักเทียครับ มากับคุณหญิง คุณหญิงหยอด ครับกับข้าวหลายครับพี่น้อง คนก็เดินหลายครับช่วงนี้ไม่มีฟ้ามีฝน อากาศกำลังร่มรื่นครับขณะนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่า มีหมูสด โอ้มีทุกอย่างครับคุณนะ ซื้ออะไรไปกินเหรอ ปิยะทักทาย FC หน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่อย่างด้วงด้วง
ไม่ใช่ต่อ ต่อครับโอ้กับข้าวหลายแล้วครับ พี่น้องดู คล้ายๆตลาดลาวบ้านเฮานี่แหละครับตลาดคลองถม อาหารอีสานนี่มีทุกอย่าง มาครับ
คนที่เขาแค่กันอยู่เคียงข้าง วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียง
พี่ยาที่สายเขียว
เที่ยวแบบไหน
ข้างกั
ข้างเขียว
นวัน
ฟันไหม
ที่มีแต่จำลลูก
ปวดฟันไหม
นึกว่าไปฉีดโบท็อกซ์มา
วันรักที่สลายกลายเป็นแสง
ดู
วันนั้น
ไหนดูดิ
มันบวมใช่ไหมลูก
เหลือแต่คำว่ารอจริง
นึกว่าไปฉีดโบท็อกซ์มาลูก
ๆ
สายไหมไหม
ว่า
ไม่อยากกินมันหวาน
โอ้มีทุกร้านค้าทุกอย่างครับปลากิมไข่เต่า บรรยากาศแรงๆครับมันมีทุกวันที่เท่าไหร่แม่
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม
แมน นี่จะวันอาทิตย์ ไข่อะไรอ่ะ อ๋อ
นะครับวันนี้เราจะไปกินอะไร เราอะไรไปกิน นะครับกับข้าวร้ายครับบรรยากาศแรงๆครับอำเภอโก ภายในอำเภอโกสุมพิสัยครับนี่ อยู่ซอยไปรษณีย์เนี่ยเนาะไม่เนาะคุณแม่ ซอยไปรษณีย์
ปลาหมึกคือบ่ค่อย
ดูฝั่งนี้ได้อยู่ ไปดูฝั่ง <laughs>
ก็
สวย นะครับ
ไหนเอาไปซื้อเดี๋ยวซื้อขนมก่อน
คืออะไร อุ้ย จิ้งหรีด เอาอะไร
เอาเลือกเลย
บรรยากาศดีครับแรงๆยามล้อมค่ำนะครับ ปลาเผาปลาเค็ง อันนี้ปลาย่างปลาเผาครับ อาหารทะเล อาหารทะเลครับ ครับ โอ้บรรยากาศดีครับลูกค้าขาหลายครับพี่น้องแถวอำเภอเฮากับมาสัญจรเดินทาง มาจากทางไกลใกล้ไกลก็มาครับพี่น้องเอ้ยกับข้าวหลายแห้ง บรรยากาศดีด้วยครับ ฝนบ่มีครับมื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง นี่ครับ คุณแม่กับลูกสาวเพิ่นเลือกของอยู่ครับฟังคุณ มีทั้งปลา อันนี้ปลาสดครับที่แช่แล้ว ตัวนี้ครับส่วนมากจะเป็นของกินเนี่ยครับ ใกล้ๆท้ายๆนี่ก็จะเป็นพวก ไข่ไก่ โซนนี้เป็นโซนของเสื้อผ้าครับกับสนามเด็กเล่น ทางคุณ แล้วก็ขึ้นไปหาเจแล้วดีกว่าครับเพราะว่าเพิ่นสิใช้กับข้าวแบบใด แบบใดเดี๋ยวไปเจอเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้อะไรไก่ย่างเขาสวนกวาง น่ากินครับ หมกไข่ปลาขาว หมกซ่อนยำปลาดุกฟู อันนี้เครื่องเทศครับเครื่องพริกข้าวคั่ว ครับอันนี้ลูกชิ้นหมูงอก โอ้กับข้าวหลายพี่น้อง ซอยไปรษณีย์นะครับซอยไปรษณีย์อำเภอโกสุมพิสัย
แก้วเดียว อันนี้30อันนี้30
โอ้อันนี้พริกสวนบ้านเฮา โซนนี้ส่วนมากก็จะเป็นโซนอาหารไปเลยครับจากนี้ไปสุด ยาวเหยียดระยะทางนี่เป็นโอ้เป็น100 เมตรครับพี่น้อง ไก่ครับ ไก่บ้านสดๆ หมู เจ๊เราอยู่ไสน้อกับลูกสาว พี่หลอดน้อยไป
มันมีหลายรายการอยู่นะ
วันนี้ปลาสลิดบางบ่อ อันนี้ข้าวแกงสดครับ แกงถุง ได้ยัง
หมดแล้วมั้งพ่อ
หมดโซนนู้นเป็นโซนหาไอ้กับข้าวไอ้โซน
เล่นของเล่นแล้ว
เซนของเล่นแล้วก็ อาหารก็มีอยู่มีอะไรยัง
มันร้อน
คนสวยเอาอะไรลูกเอาอะไรไปกินแม่ได้อะไร
เดี๋ยวไปเอาปลาหมึกแล้วก็ไอ้หมูไปนั่นเนาะ
วันนี้เราจะทำอะไรกินยำบ่
ยำกับ
ยำใช่ไหม
ปลาหมึกร้านนั้นสด
อาหารซอฟๆกินเล่นใช่ป่ะ โอ้พี่น้อง เอาถ่ายรูปหน้าปกให้พ่อหน่อยถ่ายรูปหน้าปกให้พ่อหน่อย เอาไหน เอา ไหนอ่ะ เอาดู โอเคครับจะได้ของเด่นนี้แล้ว <laughs>
ให้หนูเลย ได้อีก
เอาไปอะไรอีกเอาให้อีกให้อีกอันหนึ่ง งบอันหนึ่ง
อันนี้กล่องละ20จ้า3กล่อง50 บาท
ครับพี่น้อง อย่าลืม วันที่21นะครับมาให้แรงเชียร์แรงใจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการเปิดฤดูกาลอยู่ สนามกีฬากลางตำบลแพงอำเภอโกสุมวิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ บัตรน่าจะ150 บาทนะครับ พอยัง
เอา
เออ ลีญ่าคนสวย เท่าไหร่ครับ
20 บาทจ้ะ รอกลับตอนนู้นเลยนะ รอกลับตอนค่ำๆเลยนะ
บรรยากาศแรงครับพี่นะอำเภอโกสุมพิสัยตลาดแรงครับ เขาเรียกตลาดอะไรแม่ เขาเรียกตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรนะ
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม แม่
20โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาครับ หมูแล้วครับ นี่ของดี โอ้คนหลายครับ เอาครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศค่ำๆรอบค่ำลำแลง ที่ตลาดอำเภอโกสุมพิสัย คลิปหน้าเฮาจังสิมาเดินไหมครับมื้อนี้เป็นคลิปเรียลลิตี้ธรรมดา ค่อยเจอกันไหมครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งว้ายกระรอก พู้นล่ะ เจอกันไหมครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากัน ฝากติดตามป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ